บริเวณป่าช้าจังซี่ นี่เพิ่นฝังคนหรือฝัง เพราะว่ามันเป็นผีป่าช้า ขนคิงข่อยก็ลุกแล้วเด้ <laughs> เสียวหลังนะนะ ไปก่อน วังเวงมากนะครับ ป่านี่ เบิ่งแน่ บรรยากาศแหม <laughs> แล้วเจ้าว่าเพิ่นฝังอีหยังเนี่ย เอ้า เนี่ย <laughs> ไผรู้เนี่ย เอ้า <laughs> นี่เพิ่นฝัง น่าสิเป็นควายตายหรือว่าอีหยังตายนะครับ เพิ่นสิเอามาฝังจังซี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นผีป่าช้า <laughs> นี่ยังได้กลิ่นอยู่นะครับ กลิ่นออกตุๆ เหม็นๆ <laughs> ก็อยู่ข้างๆ นี่แหละ <laughs> ถ้าสมมุติว่าถ้าบ่แม่นวัวควายหรือว่าอิหยังตายนี่ พี่น้องคิดว่าเป็นหลุมฝังอีหยัง เอา <laughs> อยู่ข้างๆ เลยนะครับ นี่ <laughs> แล้วหลายคนสิถามเนี่ย หุย พ่อใหญ่ฮาเฮ็ดหยัง <laughs> ว่าสิบ่ย้านบ่ ว่าเถอะ <laughs> ก็ย้านอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ย้านปานใด <laughs> ก็มาได้จังซี่นะครับ บริเวณป่าช้าจังซี่ <laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเขาดอกเนาะ <laughs> เฮาก็มานั่นซื่อๆ <laughs> ต่างมาเยี่ยมมายามเพิ่นนั่นนะ <laughs> เว้าไปเว้ามาขนคิงข่อยก็ลุกแล้วเด้ <laughs> ถ้าเป็นตั้งแต่สมัยอีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อย ถ้าเพิ่นฝังคนหรือฝังหยังซี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดจังซี่แหละ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ด ถ้าเป็นคนนะครับ สิเฮ็ดดีกว่านี้ แล้วก็สิเอาหนามมาโปะ เอาหยังมาโปะไว้จังซี่เลย <laughs> แบบลักษณะเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าอาจสิทำดีกว่านี้นะครับ ไปแล้วแหละ คิดไปคิดมา นั่งเฝ้าไปนั่งเฝ้ามาก็ <laughs> ขนคิงลุกหลายแล้ว <laughs> เสียวหลังนะนะ ไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย